มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องจากกรณีที่ตำรวจไซเบอร์นำกำลังบุกจับ เอ็ม เอกชาติที่บ้านพักจังหวัดจันทบุรีพร้อมผู้ร่วมขบวนการอีก ห้า คน หลังพบว่าไปเกี่ยวข้องฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์โดยมีการยึดทรัพย์สินจำนวนมากนะคะตำรวจได้ควบคุมตัว เอ็ม เอกชาติฝากขังที่ศาลอาญาโดยตำรวจพบเส้นทางการเงินจากเว็บพนันเข้าไปที่คนใช้ของนายเอ็มกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์นะคะคุมตัวนายเอกชาติมีพร้อมหรือ เอ็ม เอกชาติอินฟลูเอนเซอร์สายรถแข่งพร้อมพวกรวม หก คนไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังในข้อหาสมคบกันฟอกเงินโดยระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายเอ็มขึ้นรถควบคุมสื่อมวลชนพยายามสอบถามนายเอ็มนะคะว่าถูกตำรวจกลั่นแกล้งหรือไม่เพราะที่ผ่านมานายเอ็มยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์มาตลอดว่ามีอาชีพทำสวนทุเรียนถึงแม้จะจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็ตามแต่ก็เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวแต่วันนี้ถูกตำรวจจับกุมเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกหรือไม่แต่นายเอ็มก็เลือกที่จะไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนนะคะและก็คุมถูกควบคุมตัวออกไปด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะ
เอ็ม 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 นี่ เอ็ม ตำรวจตำรวจแกล้งเราใช่ไหม มองว่าตำรวจแกล้งเราใช่ไหม ฮะในการที่จับกุมจับกุมครั้งเนี้ย ฮะ เอ็มเอ็มพูดสักนิดหนึ่งสิ เอ็ม เอ็มเรามั่นใจในส่วนที่เราทำไหม
ด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าคดีนี้สืบเนื่องจากคลิปทำร้ายร่างกายแบงค์เลสเตอร์ที่หลายคนน่าจะจำกันได้ดีนะคะก็เลยมีการขยายผลเรื่อยมาจนไปถึงตัวเอ็มเอกชาติแล้วก็พบว่านายเอ็มเนี่ยมีพฤติการแปะลิงก์เว็บพนันพอตรวจสอบลึกลงไปก็พบว่ามีความเกี่ยวพันกับจำเลยคดีฟอกเงินเว็บพนันเครือข่ายอ้ำภูมิพัฒน์และแยมธมลพันธ์อดีตนักแสดงสาวมาก่อนเคยถูกสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินดำเนินคดีเรื่องการฟอกเงินและอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินที่ตำรวจไซเบอร์สืบสวนอยู่ไม่ว่าจะเป็นคดีของกอล์ฟเอสคาและเจนวิทย์จึงนำกำลังเข้าตรวจค้นและจับกุมนายเอ็มและพวก พลตำรวจโทไตรรงค์ยืนยันนะคะว่านายเอ็มเป็นผู้รับผลประโยชน์จากเว็บพนันและเป็นขบวนการฟอกเงินมีเส้นทางการเงินจากเว็บพนันโอนผ่านบัญชีม้าหลายบัญชีก่อนจะโอนเข้ามายังบัญชีธนาคารของคนรับใช้นายเอ็มมากกว่า สามสิบ ล้านบาททั้งที่ปกติแล้วคนรับใช้จะได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จากนั้นเงินเหล่านี้ก็จะถูกนำไปแปลงเป็นทรัพย์สินต่างๆซื้อรถยนต์ซื้อทรัพย์สินมีค่าก่อสร้างอาคารทำธุรกิจซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลสืบทรัพย์เพิ่มเติมค่ะ
คำว่าเป็นคนฟอกเงินเนี่ยคือข้อหา ที่ ดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ใน กระบวนการทั้งหมดนะครับคำว่าฟอกเงินเนี่ยรวมถึงผู้รับประโยชน์ด้วย นะครับงั้น เอ็ม เนี่ยอยู่ในส่วนของผู้รับผลประโยชน์ด้วยอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อหาเนี่ยก็เรียกว่า ร่วมกันหรือสมคบฟอกเงินตามกฎหมายฟอกเงินนะครับการฟอกเงินเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่การ ยักย้ายถ่ายเทซ่อนเร้นปกปิดอำพราง เพื่อไม่ให้ทราบถึงแหล่งที่มาหรือใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่ เกิดขึ้นจากความผิดมูลฐานครับ
จากหลักฐานพบว่าเอ็มเป็นเจ้าของเว็บพนันเว็บหนึ่งไหมครับ
เชื่อว่าเอ็มอยู่ในส่วนของผู้ที่รับผลประโยชน์ครับ และก็จะมีการ สืบสวนสอบสวนขยายผลต่อนะครับว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอื่นอีกหรือไม่
นะคะโดยรับเพียงว่าทรัพย์สินที่ถูกยึดเป็นของตนเองแต่ไม่สามารถชี้แจงที่มาของทรัพย์สินได้และปฏิเสธข้อกล่าวหาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างไรก็ตามจากการที่ตำรวจเข้าตรวจค้นก็พบพยานหลักฐานเชื่อมโยงหลายอย่างนะคะแล้วก็พบทรัพย์สินของกลางเป็นจำนวนมากทรัพย์สินบางส่วนถูกนำไปฝากกับบุคคลอีกหลายคนดังนั้นขอให้บุคคลที่รับฝากทรัพย์สินเหล่านี้รีบมาแสดงความบริสุทธิ์แสดงตัวกับตำรวจไซเบอร์ค่ะ